ครั้งที่ห้าวันที่สิบสี่พฤศจิกายนสองห้าหกแปด ครั้งที่ห้า ที่สิบสี่พฤศจิกายนสองห้าหกแปด สุวิสิทธิ์ บัดนี้เป็นครั้งที่ห้าวันที่สิบสี่พฤศจิกายนสองห้าหกแปดข้าพเจ้าสุวิสิทธิ์ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและจริยบูชาแด่ องค์พระควัมปติเถระเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิ อันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสัคขโมกทังสักเคกาเมจรูเปสิริสิขะรัตเตระจันตลิเควิมาเนทีเปรัตเถจคาเมตรุวนคหเนเคหวัตุมหิเขเตปุมมาจยันตุเทวาชลถะลวิสเมยขคัตถพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวารวัจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมสวนกาโลอายัมปทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทาบทสวดมหาการุณิโกนาโถติทติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินังปุเรตวาปรมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัตถวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปุเรตวาปรมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัตถวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินังปุเรตวาปรมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัตถวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตทังโหสิ อายังโขภควาสกเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตติงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนุนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภาเสยามาติอัตโคตาเทวตาเสยยถาปินามะพลวาปุริโสสมัจจิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเชเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหาอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังกติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารติวเนตานิคะเอเหตวาอิทริยานิรคันติปันติตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเจตวาคีลังเจตวาปริขังอินทคีลังโอหจัมมเมชาเตจรันติสุทาวิมลาสุ สุทาวิลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติอัตถาคตังทัสนายภิกขุสังกัจจะเยปิเตภิกขเวอเหสุอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสัตุกังมนสิกโรธะภาสิสามิติเอวัมปันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกามนุกัสสามิยตภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขปลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหวะสัลลินาโลมหังสาภิสัมปุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาพิญโยปัสสเตยตวาวเนกปิลวัตเวตโตอมันตยิสัทธาสวเกสสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาตาภิกขโวเตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัพปตุหุญาณังอมนุสสานาทัสนังอเปเกทัส สตามัทขุงสหัสสังอัตสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานามัทสุงอเปเกนันตมัทขุงทิสาสภาพุตาอหุงตัญจะสพังอภินายาววกิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสสเนระเตเทวกายาภิกตาเตวิชานาตภิกโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปปโสสตาสหัสสาวยขาภุมากัปปิลวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังชสหัสสาเหมวตายขานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตากิลาติสหัสสายขานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอิเจเตโสละสัสหัสสายขานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทมนาภิกามงภิกุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคหิโกเวปุลสานิเวสนังพิญโยนังสตสหัสสังยคานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสปะคะสมิติงวนังปุริมันจติสังราชาทัตตระโทปสาสติคัตถมานังอธิปติมหาราชายสสิโสพุทธปิตัสสะภาโวอิทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโนโมทมนาภิกามงภิกุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมปทานังอธิปติมหาราชายสสิโสพุทธปิตัสสะภาโวอินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนมันโตยัสสิโนโมทมนาภิกามงภิกุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโกปสาสตินาคนังอธิปติมหาราชายสสิโสพุทธปิตัสสะภาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยัสสิโนโมทมนาภิกามงภิกุนังสมิติงวนังอุตารัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสสิโสพุทธปิตัสสะภาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังปุริมะทิสังทัตตารโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทธลมนาอทังสุกวเนกปิลวัฏเวเทสังมายาวิโนทาสาอากูวัญจานิกาสถา มายากุเทนทุเวเทนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจะกินโนมันทุนิมันตุจะปานาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจักันตโปนโรราชาชโนสโภอาคูปัญจสิโคเจวะติมพรูสุริยวัจสาเอเตจันเยจะราชาโนคันธภาสหราชุ ราชุ พิโมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอัฏฐคูนาภาสานาคาเวสลาสตะ สหตัชกากัมพลสัตราอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนังเยนาคาราเจสหสหสาหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนมัชปตาจิตราสุปนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปนโตเขมมากาสีพุทโธสัทหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปนาสรณมกังสุพุทธังจิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวัสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวทสาเวปจิติสุจิติจะปหาราโทนมุจิสหสตัญจะปริพุตตนังสัพเพเวโรจนามกาสันนหิตวาปลิงเสนังราหุปทามุปากมุงสมโยธานิพัตตันเตภิกุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถากมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหาลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานัคตานิปุรกิตวาอาคูมันทวลาหากาวัสุนังวัสโวเสโทสโกปะคะปุรินทโททัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอัตคูสหปูเทวาจารมกิสิการิวะอริตกาจโรชาจะอุมาปุพพทิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยยะรุจิราอาคูอาคูวัสวเนสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามนุสสามนุสุตมาจิตทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหารโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนมุทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหอุทาตะไคหาปโมคาอาคูเทวาวิจักนาสทามัตตาหาราคชามิสกาจยัสสสิโนทนายังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนมุทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนังเขมิยาตุสิตายามากันทกาจยสัสสิโนสัมปิตกาลามสิทธาโชตินามาจอาสวานิมารติโนอาคูอัฏฐกูปรนิมิตาทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนมุทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง เสสัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนานัตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสติสาสหปวุฒชาติมัคคีลังโอคตินามนาสวังทะเคโมคาตรังนาคังจตังวะสิตาติตังสุภมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปะคะสมิติวนังสหัสพมโลกานังมหาพรหมพิติตติอุปปโนชุติมันโตวิสมากโยยัสสิโสทัสเสตะอิสราอาคูปัจเจกวัสวัตติโนเตสัญจะมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพมะเกมารเสนาภิกามิปัสสะกันหัสสะกันมันทิยังเอตะคันหถะพันธะราเกนะพันธมัตุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุจิตตกุจินังอิติตถะมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานิตาตาลมาหัจจะสรังกตวานภิรวังยถาปวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปัจุทาวติสังคุโทอัสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายาวะกิตวานะจักุมาตโตอมันตยิสัทธาสวเกสัสเนละเต มาลเสนาภิกตาเตวิชานาถาภิกโวเตจาตปมะกรุงสุตวาพุทธะศาสนัง วิตรากิหิปกามุงเนสังโรมันปิอินชยุงสัพเพวิชิตสังคามาปยาติตายสสิโนโมทติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปรกรนะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธัมมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายะปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพมาชัยปสิทธิภวันตุเตชัยชัยธรณิธรณีอุทธิอุทธีนทินทีชัยชัย คะคณะละตนะละนิสัยนิไรไสเสนะเมรูราช พละนรชีชัยชัยคัมภีระโสวพีนาเค นาเคนะทนาคีปีศาจจะภูตสกกาลีชัยชัยทุนนิมิตาโรคีชัยชัยสิงคีสุธาธานะมุขชาชัยชัยวรุณนะมุขสาตาชัยชัยจัมปาทินาคกุละคันทกะชัยชัยขชคุณนะตุรงสุการะภุชงสีหพยัคฆทีปาชัยชัยวรุณนะมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณสุธีนรดีชัยชัยสุขาสุขาชีวีชัยชัยธรณีตะเลสทาสุชยาชัยชัยธรณีสานตินสทาชัยชัยมังกราช รัญญาภวเคชัยชัยวรุณยักเขชัยชัยรักขเสสุรภูชะเตชา ชัยยะชัย ยะพรหมเมนทคเนทคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชศาสตร์ ชัยชัยยะชัยยะปัทวินสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหะโรหะรินเทวาชัยยะชัยยะพรหมาสุรโคชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรูปโคจันทิมารวิอินโทจเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทตรัตถโกอัฏฐอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปสะอาทโยอิสิโนสาวกาสภาสัพชัยยะราโมภวันตุเตธัมโมชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทะสะปาโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโลโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชยมังคลัง ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาพรหมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาอิทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนะคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิ ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสพพมะคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามุเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิสยันสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานะละพันตเทปทักขิเนเตอัฏฐรัตถาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุภูโตเยเทวาอัสมิงฐานีอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุกิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัตตนา เตสังสัพเพปุเรนตุมโรมโนรกา มโนรถายุตตกาเลปวัสสันสุตุวัสสังวัสสาวราหกาโรคาจุปัทถวาเตสังนิวะเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตะสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวด ธรรมนิยามสุตตังเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา สาวัตถิยัง วิหารติเชตวเนอนากปินทิกัสสะอาราเมตตะ ระโขภควาภิกขูอามันเตสิ ภิกขโวติ ภทันเตติ เต ภิกขู ภควโต ปัจจโสสุง ภควา เอตทะโวจะ อุปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปาทาวา ตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราอนิจจาติตัง ตถาคโต อภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชฌิตวา อภิสเมตวา อจิคติเทเสติ ปัญญเปติ ปันทะเปติ วิวรติ วิภชติ อุตตานีกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปาทาวา ตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมัตถิต ตาธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราทุกขาติ ตัง ตถาคโต อภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชฌิตวา อภิสเมตวา อจิคเต อจิคติ เทเสติ ปัญญเปติ ปัฏฐเปติ วิวรติ วิภชติ อุตตานีกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปาทาวา ตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ตัง ตถาคโต อภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชฌิตวา อภิสเมตวา อจิคเตเทเสติ ปัญญเปติ ปัฏฐเปติ วิวรติ วิภชติ อุตตานีกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทมโวจะจะภควา อัตตมนา เตภิกขุภควโต ภาสีตัง อภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อติตังนานะนานะวะวาคะเมยะนัปปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถะตีตัมปะหินันตัง อปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปังตังวิทามนุภรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังครันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโต อาจิคเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืน ว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคณปาฐะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไม่มีไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายเป็นของไม่เที่ยง วตังควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจีรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณชุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กาลิงครังอีวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจังอนิจจาวตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชชิตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปัสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มริงสุจะมริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายตเถวหังมริสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจจิยังกิจจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพระเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตโยเยเทวาอสมิงฐานีอธิคตาทีคายุกาสัทธาโหนตุสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยาติกาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอญาติกาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปิอิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสามตินังสมิชชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคาถายาเทวตา สันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมะทาเนนะภวันตุปุชิตาโสทิงกรุณเตทะวิหารมันทะเลเทราจมัชชานวกาจพิกโวสารามิกาธานปฏิอุปสกาคามาจเทสานิคมาจอิสราสปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจันตสัมภวาสังเสทชาตาอัตโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเพปิทุกขสากโรนตุสังกยังธาตุจิรังสตังธโมธรรมทราจปุคลาสังโฆโหนตุสมัคคูวะอัฏฐายะจหิตายะอัมเหรคตุสัทธโมสเพปิธรรมจาริโนวุทิงสัปปาปุญญามะธัมเมอริยปเวทิเตปัสสนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสนีสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุธิภาวายะสตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชานุปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิปยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอเมหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขจันตุเทวตากตาสุมังคลคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพังสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขมันทามิสัพพโสหนึ่ง สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขมันทามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขมันทามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขมันทามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขมันทามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันตานันจะเตเชนะรักขมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขมันทามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ขอข้าพเจ้าขอน้อมกล่าวอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งผลบุญนี้บุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีคำว่าอดอยากคำว่ายากจนขออย่าได้มีบังเกิดแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานเทอญอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพ เทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญสาธุ